Honda Dax 125 คือหนึ่งในรถจักรยานยนต์สไตล์มินิไบค์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย ด้วยดีไซน์คลาสสิกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำให้สามารถตอบโจทย์ทั้งสายเรโทรและสายใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว จุดเด่นสำคัญของ Dax 125 คือลักษณะโครงรถแบบ T-frame ที่โดดเด่นและเป็นสัญลักษณ์ของตระกูล Dax ตั้งแต่ยุค 60S การกลับมาของ Dax 125 ในยุคปัจจุบันถือว่าเป็นการฟื้นฟูตำนานที่ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในขณะเดียวกันก็ได้ปรับปรุงรายละเอียดต่างๆ ให้เข้ากับความต้องการของผู้ใช้งานในยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกระบบกันสะเทือนหรือเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Dax 125 ใช้เครื่องยนต์ 125 ซีซี แบบสูบเดียว 4 จังหวะ SOHC ระบายความร้อนด้วยอากาศพร้อมระบบหัวฉีด PGM-FI ซึ่งช่วยให้มีการเผาไหม้ที่สมบูรณ์และประหยัดน้ำมันสูงสุด การส่งกำลังด้วยเกียร์ 4 สปีดแบบโรตารี่ที่ให้ความลื่นไหลในการเปลี่ยนเกียร์โดยไม่มีคลัตช์มือ ทำให้เหมาะกับทั้งผู้เริ่มต้นขับขี่และผู้ที่มีประสบการณ์แล้ว โครงสร้างแบบโมโนโกหรือที่เรียกกันว่าเฟรมทรงตัวทีถูกออกแบบมาให้แข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบา เพิ่มความมั่นใจในการควบคุมในทุกสภาพถนน Dax 125 มีระยะฐานล้อที่สั้นเพียง 1,020 มิลลิเมตรทำให้คล่องตัวสูงมากในสภาพการจราจรเมืองไทยที่หนาแน่น ขนาดล้อ 12 นิ้วพร้อมยางหน้าขนาดเศษ 120/70 และยางหลังขนาดเศษ 130/70 ให้ความมั่นคงในการขับขี่และการยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยม ระบบกันสะเทือนของ Dax 125 ด้านหน้าใช้โช้คอัพแบบเทเลสโคปิก ส่วนด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่ที่สามารถรับน้ำหนักได้ดี และยังให้ความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนขรุขระหรือหลุมบ่อทั่วไปในเมืองไทย ระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าและหลังพร้อมระบบ ABS ที่ล้อหน้าเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกเมื่อเจอสถานการณ์ฉุกเฉินหรือถนนลื่น เบาะนั่งของ Dax 125 ออกแบบมาให้มีความยาวและกว้างกว่ารุ่นมินิไบค์ทั่วไป ทำให้สามารถนั่งสองคนได้อย่างสะดวกสบาย อีกทั้งยังมีความสูงเบาะเพียง 775 มิลลิเมตร ซึ่งเหมาะกับผู้ขับขี่ชาวไทยเป็นอย่างยิ่ง ในด้านดีไซน์ Dax 125 มาในลุคเรโทรสุดคลาสสิกโดยเฉพาะไฟหน้าเลดทรงกลมที่ดูย้อนยุคแต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ ไฟเลี้ยวและไฟท้ายก็เป็นแบบเลดทั้งหมดเพิ่มความปลอดภัยและมองเห็นได้ชัดเจนในเวลากลางคืน ถังน้ำมันขนาด 3.8 ลิตรฝังอยู่ในโครงตัว T-frame อย่างลงตัวและสามารถวิ่งได้ระยะทางไกลโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย สีที่มีให้เลือกในประเทศไทยมักจะเป็นสีสันสดใส เช่นสีแดงสีฟ้าและสีเหลืองทำให้สะดุดตาและเข้ากับไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่วัยรุ่นหรือคนรักมินิไบค์ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Honda Dax 125 ได้รับความนิยมในไทยก็คือความง่ายในการบำรุงรักษา ด้วยเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้และอะไหล่ที่หาง่ายทำให้ต้นทุนการดูแลรักษาต่ำอีกทั้งยังมีศูนย์บริการ Honda ครอบคลุมทั่วประเทศผู้ใช้งานจึงมั่นใจได้ว่าหากมีปัญหาหรืออยากจะปรับแต่งก็สามารถทำได้ง่ายดายไม่เพียงเท่านี้ Dax 125 ยังสามารถแต่งเพิ่มเติมได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแนวญี่ปุ่นแนวคาเฟ่หรือแนวสายเที่ยวก็สามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนต่างๆได้อย่างง่ายดายมีอุปกรณ์ตกแต่งจากทั้งศูนย์ Honda และร้านแต่งรถอิสระมากมายในตลาดไทย สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน Dax 125 ถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านความประหยัด การใช้งานในเมืองและรูปลักษณ์ที่โดดเด่นมันสามารถขับขี่ได้คล่องแคล่วในซอกซอย รถติดหรือจะนำไปใช้ขับเล่นยามเย็นก็ให้ความรู้สึกสนุกสนาน ขนาดเล็กกระทัดรัดช่วยให้จอดง่าย แม้แต่ในที่จอดแคบหรือพื้นที่จำกัด นอกจากนี้ยังเป็นรถที่หลายคนเลือกใช้เพื่อสร้างคอนเทนต์หรือถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดีย เพราะดีไซน์ที่สะดุดตาและไม่ซ้ำใคร ด้านประสบการณ์ขับขี่ Dax 125 ให้ความรู้สึกคล้ายกับขับรถมินิไบค์ของเล่นที่มีพลัง ด้วยเสียงเครื่องยนต์ที่นุ่มนวลแต่มีพลังพอสมควรในช่วงความเร็วต่ำถึงกลาง เหมาะกับผู้ที่ต้องการรถที่ใช้งานง่าย ขี่สบายและไม่ต้องใช้ทักษะสูงในการควบคุม การขับขี่ในระยะทางใกล้หรือทริปสั้นๆบนเส้นทางชนบทก็สามารถมอบความสนุกได้อย่างดี ในขณะที่การขับขี่บนถนนใหญ่หรือความเร็วสูงอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นเนื่องจากขนาดตัวรถและแรงบิดที่ไม่ได้เน้นด้านความแรงเท่ารถใหญ่ Honda Dax 125 ยังเหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องการความเป็นเอกลักษณ์และความคลาสสิก โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นตอนปลาย วัยทำงานหรือแม้แต่ผู้ใหญ่ที่มีใจรักในรถจักรยานยนต์แบบดั้งเดิม ราคาของ Dax 125 ในประเทศไทยจะอยู่ที่ประมาณ 8xxx บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับดีไซน์ ความสามารถและคุณภาพจาก Honda ด้วยภาพลักษณ์ที่สะอาดตาบวกกับความคลาสสิกของโครงรถ Dax 125 จึงเป็นมอเตอร์ไซค์ที่หลายคนมองว่าเป็นมากกว่าพาหนะ แต่มันคือไลฟ์สไตล์และเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน แม้ว่า Dax 125 จะไม่ใช่รถที่เน้นสมรรถนะความแรงแบบสปอร์ต แต่สิ่งที่มันให้คือประสบการณ์การขับขี่ที่เป็นมิตร เป็นกันเองขี่แล้วรู้สึกสนุกมีรอยยิ้มโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่หลงใหลในความคลาสสิกหรือกำลังมองหารถคันที่สองไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือขับเล่นวันหยุดการที่มันมีระบบเบรก ABS และการออกแบบที่คำนึงถึงความปลอดภัย ก็ช่วยเสริมความมั่นใจให้กับผู้ใช้งานได้อย่างดี ความนิยมของ Dax 125 ในไทยยังสะท้อนให้เห็นจากจำนวนผู้ใช้ในโซเชียลมีเดีย ที่มักจะแชร์ภาพรถของตนที่ตกแต่งในแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนท่อไอเสียหรือใส่อุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆ ที่ทำให้ Dax 125 แต่ละคันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนอกจากนี้ยังมีกลุ่มผู้ใช้ Dax 125 ที่จัดกิจกรรมรวมตัวกันขับขี่เป็นขบวนหรือออกทริปไปยังสถานที่ต่างๆ ซึ่งสร้างความสัมพันธ์ในกลุ่มผู้ใช้และสร้างวัฒนธรรมย่อยที่น่าสนใจในสังคมรถจักรยานยนต์ของไทย ภาพรวมของ Honda Dax 125 คือรถจักรยานยนต์ที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่มันยังรวมเอาความสะดวกความสนุกความประหยัดและความปลอดภัยเข้าไว้ในคันเดียว มันเป็นรถที่เหมาะกับผู้ที่มองหาอะไรที่ไม่ซ้ำใคร มีความเป็นตัวของตัวเองและสามารถนำไปใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยที่มีถนนแคบ การจราจรติดขัดและผู้คนที่ให้ความสำคัญกับดีไซน์และความคุ้มค่า Dax 125 จึงกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดตัวหนึ่งในตลาดรถมินิไบค์เมืองไทยอย่างไม่ต้องสงสัย หากคุณกำลังมองหารถที่มีสไตล์ไม่เหมือนใคร ใช้งานง่ายประหยัดน้ำมันและให้ความสนุกทุกครั้งที่ขับ Honda Dax 125 คือตัวเลือกที่ควรพิจารณาอย่างยิ่ง เพราะมันไม่ได้เป็นแค่รถแต่คือประสบการณ์ที่คุณจะได้รับทุกครั้งที่บิดคันเร่งออกไปบนถนนไทยที่คุณคุ้นเคย หากต้องการให้เพิ่มเวอร์ชั่นพร้อมเสียงอ่าน เสียงพากย์หรือใส่ภาพประกอบแจ้งได้เลยครับ